ดื่ม Lactasoy เอ็กซ์ต้าสามร้อย อร่อยคุ้มค่า แค่ สามสิบ นาทีที่เกมแมนซิตี้เปิดถิ่นเอติฮัดสเตเดียมไล่ถล่มเรอัลมาดริดแบบยับเยินไป สี่ ประตูต่อศูนย์ก็ได้เห็นเป็นขวัญตาแล้วว่าเรือใบสีฟ้าของเป๊ปกวาดิโอลาทำไมมันช่างโหดเหี้ยมเช่นนี้ ขุนพลเรือใบสีฟ้าเล่นจับขึงดึงขนใส่ราชาชุดขาวอยู่ฝ่ายเดียวเล่นเอาเจ้าพ่อฟุตบอลยุโรปแชมป์สิบสี่ สมัยได้แต่วิ่งไล่ตามอารมณ์เหมือนเป็นลิงที่ต้องไล่ชิงบอลวิ่งไล่ไปทั่วสนามไล่เท่าไหร่ก็ไม่จนไล่เท่าไหร่ก็เหมือนจะเหนื่อยเปล่าเมื่อจบเกมเสียงแซ่ซองสรรเสริญผลงานแท็กติกและโอกาสคว้าแชมป์ ยู ซี แอล สมัยแรกกระชอนไปทั่วทุกสารทิศเพราะชั่วโมงนี้ไม่รู้จริงๆแหละครับว่าทีมไหนแม่งจะมาหยุดพวกเขาอยู่ดังนั้นทริปเปิลแชมป์ในซีซั่นนี้ไม่ใช่เรื่องไกลเกินเอื้อมอะไรสักนิดและมันก็สมราคาเต็งแชมป์ทุกรายการด้วยซ้ำถ้าพวกเขาทำประวัติศาสตร์ให้สำเร็จได้อีกครั้งทำไมแมนซิตี้ถึงได้รับการยกย่องและมองว่าคู่ควรกับการคว้าสามแชมป์มากขนาดนั้นเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันครับเหตุผลแรก ยู ซี แอล ซีซั่นนี้ไม่แพ้ใครเลยการจะเป็นแชมป์คุณนี่ต้องไม่กลัวว่าใครหน้าไหนต่อให้ต้องเผชิญกับขวากหนามมากแค่ไหนก็ตามซึ่งเรือใบสีฟ้าทำให้เห็นแล้วนะครับว่าไม่ใช่แค่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเท่านั้นที่พวกเขาครองเมืองแต่ทว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกซีซั่นนี้ก็ตบมหาอำนาจแห่งยุโรปมานับไม่ถ้วนรอบแบ่งกลุ่มปราบทั้งโบรุสเซียดอร์ทมุนด์และกาเซบียาขณะที่รอบน็อกเอาท์ไล่ตบทีมจากเยอรมันทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นไลป์ซิกบาเยิร์นเจ้าพ่อฟุตบอลเมืองเบียร์ยังไร้หนทางสู้ก่อนจะดาหน้าไล่ถล่มแชมป์เก่าไปแบบหมดรูปอีก สี่ศูนย์ ช่างเป็นฟอร์มที่ไร้เทียมทานจริงๆซึ่งเราก็ไม่แปลกใจและไม่ผิดคาดเลยสักนิดครับว่าทำไมแมนซิตี้คือเต็งจ๋าของรายการมาตั้งแต่เริ่มต้นโดยตลอด สิบสอง นัดที่ผ่านมาเรือใบสีฟ้ายังไม่เคยแพ้กับทีมไหนเลยในซีซั่นนี้ชนะไป เจ็ด เสมอ ห้า ซึ่งแมตช์ที่เสมอส่วนใหญ่ก็เป็นเพราะว่ายิงกระจุยเข้ารอบชัวร์ๆไปแล้วหรือไม่ก็เก็บผลเสมอในนัดแรกก่อนจะกลับมาตบที่เอติฮัดสเตเดียมการผ่านเข้ารอบไปชิงชนะเลิศครั้งนี้ครับต้องเจอกับอินเตอร์มิลานแน่นอนว่าผลงานทุกอย่างของเรือใบสีฟ้าเหนือกว่าทุกกระบวนท่ามันมีโอกาสมากจริงๆที่พวกเขาครับจะสร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์ ยู ซี แอล ครั้งแรกแต่กระนั้นวงการลูกหนังก็มีเรื่องปาฏิหาริย์เกิดขึ้นได้เสมอก็ต้องรอดูแหละครับว่าพวกเขาจะทำได้สำเร็จหรือเปล่าเหตุผลที่สองโอกาสทำทริปเปิลแชมป์อีกครั้งในรอบสี่ปีแมนซิตี้สร้างความสำเร็จจนเคยชินกวาดมาหมดทุก trophy แล้วในอังกฤษแต่เพราะว่าไม่สามารถนำแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมาประดับสโมสรได้สักทีดังนั้นหลายคนอาจจะลืมไปแล้วว่าเรือใบสีฟ้าเคยคว้าทริปเปิลแชมป์มาแล้วเมื่อสี่ปีก่อนเมื่อปี สองพันสิบแปด เรือใบสีฟ้านะครับประกาศศักดาคว้าทุกแชมป์ในลีกลูกหนังแดนผู้ดีทั้งพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เอฟ เอ คัพลีกคัพแต่ผู้คนอาจจะจำความผิดพลาดได้มากกว่าเพราะว่ายูฟ่าซีซั่นนั้นแกกระเด็นตกรอบแปดทีมสุดท้ายด้วยการแพ้กดประตูทีมเยือนให้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์จากนั้นในแต่ละปีนะครับผมแมนซิตี้จะผิดหวังจาก ยู ซี แอล แต่พวกเขาจะมีแชมป์ติดมือทุกปีไม่มีซีซั่นไหนเลยที่แมนซิตี้จบแชมป์แบบมือเปล่าอย่างไรก็ตามซีซั่นนี้ครับลูกทีมเป๊ปกวาร์ดิโอลามีลุ้นทำทริปเปิลแชมป์อีกครั้งในรอบสี่ปีแต่ว่าซีซั่นนี้มันจะยิ่งใหญ่กว่าเดิมเพราะว่าสามแชมป์ที่ว่ามันมียูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรวมอยู่ด้วยหากสุดท้ายแล้วแมนซิตี้ทำสำเร็จเข้าวินเป็นอันดับหนึ่งทั้งพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เอฟ เอ คัพและ ยู ซี แอล มันจะยิ่งใหญ่เทียบเท่ากับแมนยูที่ทำไว้เมื่อปี หนึ่งพั พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เลยแหละครับซึ่งตอนนี้พรีเมียร์ลีกอังกฤษเหมือนได้ไปแล้วครึ่งใบถ้าหากสุดสัปดาห์นี้เปิดบ้านตบเชลซีได้แล้วก็จะป้องกันแชมป์ได้ทันทีและก็จะสามารถเก็บกักพลังนักเตะได้เต็มที่ก่อนจะไปชิงดำ เอฟ เอ คัพเจอกับแมนยูและ ยู ซี แอล ที่ต้องเจอกับอินเตอร์มิลานด้วยผลงานอันสุดยอดนักเตะที่ฉายแววจนแฟนบอลทั่วโลกต้องอ้าปากค้างคงจะหนีไม่พ้นเออร์ลิงฮาแลนด์กองหน้าตัวบัคที่ทำลายกำแพงความยากพรีเมียร์ลีกไปจนหมดสิ้นล่าสุดก็สร้างสถิติขึ้นมาใหม่ด้วยการยิงไปแล้วสามสิบหกประตูทั้งที่เหลืออีกสามเกมแซงหน้าตำนานอย่างอลันเชียเรอร์แอนดี้โคที่เคยทำไว้สามสิบสี่เม็ดในยุคสมัยที่ยังแข่งขันกันอยู่สี่สิบสองแมตช์ต่อซีซั่นด้วยซ้ำเราต้องยอมรับแหละครับว่าคนที่ทำให้ฮาแลนด์ฮอตประหลอดแตกขนาดนี้ส่วนสำคัญมันก็มาจากเควินเดบรอยเพลย์เมเกอร์เท้าช่างทองที่จ่ายให้กับคู่หูรายนี้ยิงเป็นประจำปัจจุบันนะครับ เค ดี บี นำโด่งในตารางแอสซิสต์คนเดียวโดดถึงสิบหกครั้งเข้าไปแล้วแต่อย่างไรก็ตามครับเกมรุกของเรือใบสีฟ้าไม่ได้มีดีแค่สองคนนี้เท่านั้นเพราะว่าผู้เล่นเอาฟิลของพวกเขาแทบทุกคนทำหน้าที่เกมรุกได้ทั้งหมดแบร์นาโดซิลวาที่ไม่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงมาเลยห้านัดก่อนพบกับราชาชุดขาวแต่พอได้ลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็ระเบิดฟอร์มซัดใส่มาดริดสองตุงทันทีวันไหนที่เลือก drop เควินเดบรอยเป็นสำรองคนที่ก้าวขึ้นมาเป็นจอมทัพและทำประตูได้ก็มีอยู่เสมอซึ่งคนคนนั้นก็คืออิลคายกุนโดกันซึ่งวันบุกไปถล่มเอเวอร์ตัน สามศูนย์ นะครับก็มีลีลาดีดลูกหลังและฟรีคิกอันเฉียบคมนอกจากนี้แจ็คกรีลิชกำลังจัดจ้านสถานโลกโรดรีคุมเกมตัดเกมแบบไร้ที่ติขนาดจอสโตนเซนเตอร์แบ็กยังเติมเกมขึ้นมาช่วยเกมรุกจนนึกว่าเป็นมิดฟิลด์ไปแล้วเรียกได้ว่าชั่วโมงนี้นักเตะแมนซิตี้ทุกคนกำลังกากันทุกตัวเพราะว่าแท็กติกของเป๊ปกวาดิโอลาเดินหน้าฆ่ามันครองบอลบุกแบบไม่ให้คู่แข่งหายใจกำลังทำให้พวกเขานะครับตอนนี้กลายเป็นยอดทีมเบอร์หนึ่งของโลกไปแล้วจริงๆและยังต้องไม่ลืมนะครับว่าในคุมแพงมานั่งสำรองยังไม่ได้เอ่ยชื่อฟิลโฟเดนฮูเลียนฮาวาเรสหรือจะเป็นริยาดมาเรสที่ได้ลงตัวจริงสม่ำเสมอยังสามารถลงมาเปลี่ยนแปลงเกมได้ทั้งนั้นนับว่าเป็นขุมกำลังที่แข็งแกร่งสุดๆยากที่ใครจะมาเผชิญหน้าจริงๆในซีซั่นนี้ครับและก็เห็นแมนซิตี้ประสบความสำเร็จมากมายขนาดนี้แต่พวกเขาก็ยังผิดหวังมานับครั้งไม่ถ้วนและความผิดหวังเหล่านั้นกันครับเขาก็นำมันมาปรับปรุงแก้ไขทำทุกอย่างให้ดีกว่าเดิมดูอย่างพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับที่เคยโดนอาร์เซนอลทำแต้มห่างไปถึงแปดแต้มช่วงราวๆต้นปี สองพันยี่สิบสาม แต่ก็สามารถกลับสู่เส้นทางของตัวเองและกำลังแซงหน้าเข้าเป็นแชมป์อีกครั้งปีที่แล้วก็เคยโดนเรอัลมาดริดเขี่ยตกรอบตัดเชือก ยู ซี แอล แบบช็อกโลกหลังโดนยิงนาที เก้าสิบถึงสอง ประตูก่อนจะไปแพ้ในช่วงต่อเวลาพิเศษแต่ทว่าคราวนี้ครับแมนซิตี้ไม่ยอมให้เหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นอีกบทเรียนอันบอบช้ำสอนให้พวกเขาแข็งแกร่งมากขึ้นไปอีกเหมือนอย่างที่พวกเขาแก้แค้นเรอัลมาดริดแบบไม่ให้กลับมาสู้เกมได้เลยใครที่ดูถ่ายทอดสดตลอด เก้าสิบ นาทีเกมที่เรือใบถล่มราชาชุดขาวราบคาบคุณจะเห็นได้เลยว่าพวกเขาแข็งแกร่งทั่วแผ่นไม่มีจุดบอดให้เราเห็นซึ่งนอกจากฝีมือการคุมทีมของเป๊ปฝีเท้าอันยอดเยี่ยมของนักเตะแท็กติกที่ดุดันบวกกับทีมเวิร์กที่เล่นเหมือนมองตาก็รู้ใจทำให้ตอนนี้แมนซิตี้มันโหดสุดๆโหดเหี้ยมเหนือคำบรรยายดูท่าจะคว้าแม่งทุกแชมป์แน่นอนล่ะครับ ดื่ม Lactasoy เอ็กซ์ต้าสามร้อยอร่อยคุ้มค่า